สวัสดีครับ พบกับเราอีกแล้วครับกับช่องพังทองเงินช้างไทยครับ วันนี้มาดูหนุ่มสาวก็จีบกันอีกแล้วครับนู่น จีบกันแบบรุนแรงเลยครับ นั่นดูครับ น้องใบเฟิร์นกับพลายซิโก้ครับ จีบกันอีกแล้ว ค้ำไว้เลยครับ สงสัยน้องใบเฟิร์นไม่ชอบครับค้ำไว้เลยครับ รูปหล่อยังไม่พอครับ น้องใบเฟิร์นบอกว่ารูปหล่อยังไม่พอครับให้หล่อกว่านี้อีก ถึงจะยอม ให้จีบ นี่ครับ นั่นครับค้ำไว้เลยครับน้องใบเฟิร์นครับแต่พลายซิโก้ของเราครับไม่สนใจครับ ดันอย่างเดียวครับตื้ออย่างเดียวครับ ตื้อเท่านั้นที่ครองโลกครับ พลายซิโก้สุดหล่อของเราครับ ว่าอย่างนั้นครับ นั่น น้องใบเฟิร์นก็ไม่ให้ใกล้เลยครับดันออกอย่างเดียวเลยครับ แต่สุดหล่อของเราครับพลายซิโก้ของเรานะครับ ตื้อเท่านั้นที่ครองโลกครับดันไปอีกแล้วครับใบเฟิร์นก็ผลักออกครับ ใบเฟิร์นก็ผลักออกไม่ให้พลายซิโก้ <laughs> รู้ครับ เอาละครับ ค้ำไว้เลยครับน้องใบเฟิร์นครับมาให้พลายซิโก้มาใกล้ครับ สุดหล่อของเราก็ ว่าตื้อเท่านั้นที่ครองโลกครับ ถ้าไม่ตื้อไม่ได้ครับ ให้แล้วครับใบเฟิร์นมาให้เข้าไปใกล้เลยครับค้ำไว้เลยครับดูครับ อาปากคอยเลยครับ ให้สุดหล่อของเราครับไป ใกล้เลยครับ ดูครับ สุดหล่อของเราบอกว่าไม่สนใจครับแต่เท่านั้นที่ครองโลก ถึงจะ ไม่ให้ไปจีบก็ต้องจีบให้ได้ครับ ใบเฟิร์นของเราก็หันหน้าให้เลยครับ ก็ขอฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามให้ช่องพังทองเงินช้างไทยด้วยนะครับ ทาง YouTube นะครับ ตอนนี้ยอด sub ของน้องยังน้อยมากนะครับ ฝากเข้ามาเป็นกำลังใจและกดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องพังทองเงินช้างไทยนะครับผม เดี๋ยวเราจะอัปเดตน้องๆช้างทุกๆเชือกให้ดูครับ เราอยู่ที่นี่ด้วยกันทั้งหมด 9 เชือกนะครับ มาดูหนุ่มสาวครับ ดูซิโก้ของเราครับ จีบสาวครับ แต่สาวไม่ยอมครับ ไม่ให้เข้ามาใกล้เลยครับ ดูครับค้ำไว้เลย แต่พลายสุดหล่อของเราไม่สนใจนะครับ ตื้อเท่านั้นที่ครองโลกครับ ตื้อเท่านั้นที่ครองโลกครับ ไม่สนใจนะครับ เดี๋ยวใบเฟิร์นครับ เอาแสนสวยของเรานะครับ หันหน้าให้หนุ่มซิโก้เลยครับ บอกว่าอย่าเข้ามาใกล้เลย ยังโหลไม่พอ นี่ค้ำไว้เลยครับ เอางวงค้ำไว้เลยหนุ่มซิโก้ไม่สนใจนะครับ เดี๋ยวไปอีกแล้วครับตื้อเท่านั้นนะครับ สุดหล่อของเรานะครับขนาดหล่อขนาดนี้ น้องใบเฟิร์นยังไม่ชอบเลยครับ สาวแสนสวยของเราอีกเชือกหนึ่งนะครับค้ำไว้เลยครับ นู่นครับ ผลักออกเลยครับผลักออกเลย พลายซิโก้ไม่สนใจนะครับตื้ออย่างเดียวครับ เอ้ย ชนออกเลยครับ ไม่ให้เข้ามาใกล้เลยครับ ไม่ให้จับเลยครับ ดูครับ ตัวไหนก็ไม่ชอบก็จะเป็นอย่างนี้ครับ น้องช้างครับ แต่พลายซิโก้ของเราครับตื้อเท่านั้นครับ สุดหล่อของเราก็ไม่ยอมครับ หมายแล้วครับผลักออกอีกแล้วครับ อิช ดูครับดูครับ ผลักออกอย่างเดียว <laughs> ไม่ชอบรอยังไม่พอครับหนู น้องใบเฟิร์นบอกว่าอย่าเข้ามาใกล้ อย่าเข้ามาใกล้ เลยออกไปไกลเลย แต่สุดหล่อของเราครับซิโก้ไม่สนใจครับตื้ออย่างเดียวเลยครับ ตื้ออย่างเดียวเลยครับ ไปอีกแล้ว ไปจับลูบๆคลำๆเขาอีกแล้ว ไปแล้วครับ หลายหลายเดือนแล้วครับ ปลาซิโก้ยังไม่ได้ครับ เพราะว่าน้องใบเฟิร์นไม่ยอมเอ้ย เอาไปแล้วครับ นี่ครับ เร็วๆผลักออกอย่างเดียวครับ เอาแรงแล้วครับ ใบเฟิร์นของเราเริ่มเอาจริงแล้วครับ เริ่มไม่ชอบครับ ไม่ชอบขี้หน้าสุดหล่อของเราเลยครับ แต่ สุดหล่อของเราไม่สนใจนะครับตื้ออย่างเดียวที่ครองโลกครับ ดูครับค้ำไว้เลยครับใบเฟิร์นครับไม่ให้เข้ามาใกล้เลยครับ ค้ำไว้เลยครับดู ค้ำไว้เลยครับอาปากคอยเลยมาเมื่อไรครับโดนแน่ครับ แต่สุดหล่อของเราก็ยัง ไปอีกแล้วครับไปล้วงอีกแล้ว ลูบๆคำๆอีกแล้วครับ นี่นะครับเป็นลูบๆคำๆอีกแล้วครับ เริ่มจะ ท้อแท้แล้วปลาซิโก้ของเราครับอ๋อยังไม่ท้อแท้ครับตื้อเท่านั้นที่ครองโลกครับ ตื้อเท่านั้นนะครับที่ครองโลกครับต้องเอาให้ได้ครับ หล่อของเราครับ ดูครับ ไปลูบๆคำๆเขานะครับ เขาผลักออก เท่าไหร่ก็ไม่ยอมครับสุดหล่อของเราครับ เดี๋ยว เดี๋ยวดูนะครับ เอาอีกแล้วไปอีกแล้วเริ่มจะ ลูบๆคำๆเขาอีกแล้วครับทั้งๆที่เขาไม่ชอบครับ เดี๋ยวใบเฟิร์นก็จะหันหัวให้เลยครับจะค้ำไว้เลยครับไม่ให้ สุดหล่อของเราไปใกล้ครับเนี่ยค้ำไว้เลยครับเอาอีกแล้วครับ ไปลูบไปค้ำเขา เขาไม่ยอมครับน้องใบเฟิร์นแสนสวยของเราไม่ยอมครับ เอาแล้วครับ ดันไว้เลยครับ สาวแสนสวยของเรานะครับ ไม่ให้หนุ่มสุดหล่อของเราครับซิโก้ของเราเข้าไปใกล้ครับ ไม่ให้ลูบไม่คลำครับ ไม่ยอมครับ เอาครับ เอา จะทำยังไงดีครับสุดหล่อของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะอัปเดตสถานการณ์ไปให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ ว่าสุดหล่อของเราจะจีบติดหรือไม่ติดนะครับ จะจีบติดหรือไม่ติดนะครับ เพราะว่าสาวแสนสวยของเราไม่ยอมนะครับ สาวใบเฟิร์นของเราไม่ยอมนะครับ เราก็ขอฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามทาง YouTube ให้ช่องพังทองเงินช้างไทยด้วยนะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวพ่อควาญจะอัปเดตสถานการณ์นะครับ ว่าหนุ่มสุดหล่อของเราจะจีบน้องใบเฟิร์นติดหรือไม่ติดนะครับ เพราะว่าตอนนี้น้องใบเฟิร์นรู้สึกจะไม่ให้จับแล้วครับ ไม่ให้ลูบไม่ให้คลำเหมือนแต่ก่อนแล้วครับ เพราะว่าเป็นอะไรไม่รู้ครับ สวัสดีครับ